เหมือนคนแต่งงานกันอ่ะมันบอกว่าเฮ้ยผมจะหย่าแต่ไม่ได้พูดว่าหลังจากหย่าแล้ว
เป็นยังไง
คุณครับลูกใครดูแลแล้วก็บ้านใครดูแลตรงนี้แหละที่เป็นปัญหาเลยครับว่ามันไม่ใช่หย่าง่ายเลย
อา
Brexit จึงมีสององค์ประกอบ องค์ประกอบแรกนะฮะก็คือ จะต้องมีการเจรจาในลักษณะออกก่อน คือไม่ใช่อยู่ดีๆคุณออกได้นะฮะเพราะตอนออกต้องเจรจาว่าคุณครับความผูกพันทางการเงินคุณจะต้องเสียค่าใช้จ่ายในการออกเพราะการออกเนี่ยมันมีงบประมาณที่ผูกพันที่คุณเคยผูกพันอยู่คุณจะเสียค่าใช้จ่ายไงบ้างพอออกปั๊บไอ้กฎหมายต่างๆหรือศาลต่างๆเหล่านี้คุณจะผูกพันกับทางด้านนี้ยังไงบ้าง เพราะฉะนั้นในกรณีนี้มันก็มีสองตอนนะเจรจาออก กับหลังจากเจรจาออกก็จะมาเจรจาต่อว่าความผูกพันในอนาคตระหว่าง อี ยู กับอังกฤษเป็นไงบ้างกฎหมายมาตราห้าสิบนะครับของ อี ยู นะครับกำหนดว่าประเทศที่ออกนะครับจะนะแสดงเจตจำนงออกและให้มีการเจรจากับประเทศ อี ยู สองปีจะต้องเจรจาที่เขาตกลงกันได้นะฮะเจรจาเรื่องออกได้ Brexit ก็คือ
ครับ
November ปีที่แล้ว
อา
ก็มีการตกลงกันได้ระหว่างอังกฤษกับ ยี่สิบเจ็ด ประเทศ
โอเค
อ่านี่คือที่เราเรียกว่า Brexit Agreement
อาใช่ๆๆครับ
และข้อตกลงนี้จะต้องผ่าน
สภา
สภา มันมีประเด็นหนึ่งที่เป็นปัญหามาก ก็คือว่าฟังให้ดีนะนี่ซับซ้อนมากไอ้ข้อตกลงนี้บอกว่า อังกฤษกับทางด้าน อี ยู จะเจรจาต่อไป เพื่อหารูปแบบของความสัมพันธ์ในอนาคต ให้จบลง ในสองปี
อา
จากเดือนมีนา
ครับ
ก็หมายถึงไปจบลง ปลายปี สองพันยี่สิบ
โอเค
ถ้าตกลงกันไม่ได้ ก็จะเจรจาต่อ สองพันยี่สิบสอง หลัง สองพันยี่สิบสอง ยังตกลงกันไม่ได้
อา
นี่แหละครับเป็นปัญหาเมื่อตกลงกันไม่ได้อังกฤษจะอยู่กับ อี ยู ในสภาพที่เป็นสหภาพศุลกากรหมายความว่าการตกลงครั้งนี้นะฮะนอกจากเขตเป็นสินค้าเข้าออกไม่มีกำแพงภาษีแล้วจะมีลักษณะมีกำแพงภาษีนะฮะของอังกฤษกับ อี ยู อยู่ในระดับเดียวกันสำหรับประเทศที่สามที่จะเข้ามาเขาเรียกสหภาพศุลกากรตรงนี้เป็นปัญหา เป็นสหภาพศุลกากรชั่วคราว โดยจุดประสงค์เพื่อช่วยปัญหาไอร์แลนด์เหนือกับไอร์แลนด์ใต้คือถ้าอังกฤษออกโดยที่ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรข้อตกลงเป็นสหภาพศุลกากรชั่วคราว
ครับ
นั่นหมายความว่าสินค้าระหว่างไอร์แลนด์เหนือไอร์แลนด์ใต้ก็จะต้องมีด่านเพราะถือว่าเป็นคนละประเทศ
อืม อ๋อ
ไอร์แลนด์เหนือเป็นส่วนหนึ่งของอังกฤษ ไอร์แลนด์ใต้เป็นประเทศอิสระเพราะฉะนั้นไอร์แลนด์เหนือไอร์แลนด์ใต้ก็บอกเฮ้ยแบบนี้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นจะต้องมีหลักประกันว่าไอ้ด่านตัวเนี้ย มันไม่มี นะไม่มีการสร้างด่านแล้วก็สินค้าเข้าออกได้เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาเรียก backstop backstop ก็คือการันตีการันตีว่าจะไม่มีปัญหาเรื่องตั้งด่านเพราะการันตีอันนี้ก็คือว่าหลังปีสองพันยี่สิบหรือสองสิบสอง ถ้าตกลงกันไม่ได้ในเรื่องความสัมพันธ์ในอนาคต ชั่วคราวอังกฤษ จะอยู่ในสหภาพศุลกากรร่วมกับ อี ยู เพื่อที่จะแก้ปัญหาไม่ต้องมีด่าน ก็จะไหมตรงนี้แหละครับที่เป็นปัญหา ในสภาละ สภาอันแรกต้องการบอกว่าเฮ้ยคุณ เราไม่ต้องการให้อังกฤษ ผูกพันกับทางด้านสหภาพ เป็นสหภาพศุลกากรต่อ ไอ้พวกที่ต้องการอยู่ เขาบอกแค่นี้มันน้อยไปก็อยู่แบบเก่าเลยทำไมลดมาแค่เป็นสหภาพศุลกากรไอ้พวกที่ต้องการออก คุณครับ เอาตรงนี้ไว้ทำไมเพราะว่าถ้าคุณร่วมกับเขาเป็นลักษณะสหภาพศุลกากรนะครับมันออกไม่ได้เพราะว่ามันมีกำแพงภาษีร่วมกันผมจะไปทำ เอฟ ที เอ กับประเทศอื่นไม่ได้ ทีนี้ทางรัฐบาลก็บอกเฮ้ยมันชั่วคราว จนกว่านะฮะจนกว่าจะหาทางออกได้อันนี้ชั่วคราว ก็มีปัญหาทางด้านกฎหมาย ในข้อตกลงไม่มีเขียนว่าชั่วคราว ทีนี้อังกฤษก็บอกเอ๊ะคุยกันว่าชั่วคราว ไปขอทาง อี ยู บอกว่าขอให้ระบุ เป็นลักษณะ ผูกพันด้านกฎหมาย แล้วก็เป็นการชั่วคราว จนถึงวันนี้ปรากฏว่า อี ยู ไม่ยอม เพราะ อี ยู ไม่ยอมเพราะอะไรครับหนึ่งไม่อยากจะเป็นตัวอย่างเหมือนกับคนนะครับเหมือนกับเวลาที่ตกลงอะไรกันตกลงกันเป็นชั่วคราวไม่ใช่การเป็นตัวอย่าง เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆ อี ยู ต้องการบอกว่า ขอให้ตีความว่าเป็นการชั่วคราวแต่ไม่อยากจะไปลายลักษณ์อักษรเพราะฉะนั้นเทเรซาเมย์จึงพยายามที่จะนำข้อตกลงนี้นะฮะกลับมาขอเจรจากับ อี ยู ปรากฏว่าถูกตีกลับมาเพราะ อี ยู ไม่ยอมเพราะไม่ยอมไอ้ฝ่ายต่างๆก็หลายฝ่ายไม่ยอมฝ่ายหนึ่งไม่ยอมเพราะมันน้อยไปฝ่ายหนึ่งไม่ยอมเพราะมันเป็นชั่วคราวแต่ไม่มีการเขียนชัดๆเป็นง่ายกฎหมาย เพราะฉะนั้นขณะนี้ถูกตีหลายครั้งแล้วฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้อยู่สถานการณ์ใกล้จะเห็นชัดแล้ว ถ้าปล่อยให้ ผ่านไปโดยไม่มีดีล อังกฤษตายเลยนะฮะ จะเกิดวิกฤตเลยแล้วก็เรื่องของอะไรครับการลงทุนเรื่องแย่ เพราะฉะนั้นเขาหวังว่าไอการที่มาเผชิญกับอันเนี้ยจะทำให้คนที่คัดค้านข้อตกลงเขาเนี่ยถึงจุดหนึ่งต้องเลือกระหว่างฮะประเทศชาติ กับไอ้ตรงนี้เขาก็หวังว่าคนที่ไม่เห็นด้วยถึงจุดหนึ่ง จะมาเห็นด้วย ทางด้านของ อี ยู กำลังที่จะหาทางช่วยเพราะตัวเขาเองก็ต้องป้องกันเพราะถ้าอังกฤษออกโดยไม่มี ตัวเขาเองก็ถูกกระทบอังกฤษเป็นประเทศหนึ่งในสามสี่ประเทศที่ใหญ่ที่สุดอะนะฮะขนาดเศรษฐกิจและก็มีความสำคัญเพราะฉะนั้นหนึ่งในทางออกของเขาก็คือว่าจะเป็นไปได้ไหมกลืนน้ำลายตัวเองนิดนึงอาจจะมีวิธีการอย่างหนึ่งในการที่จะอธิบายว่าการที่อังกฤษผูกพันเป็นสหภาพศุลกากรนั้นเป็นการชั่วคราว กับอันที่สองอาจจะเป็น เอฟ ที เอ แบบแคนาดา หรืออาจจะเป็นสหภาพศุลกากร แบบ ถาวร
อ่า
หรืออาจจะเป็นสหภาพศุลกากรแบบเดียวกับที่เป็นแบบเขาเรียกว่าแบบอะไรฮะแบบ เอฟ ที เอ
อ่า
เอฟ ที เอ European Free Trade Association หรือแบบนอร์เวย์
อ่าครับ
นะครับ หรืออีกอันหนึ่งก็คือ พอตกลงกันไม่ได้สักที ยุบสภา หรือ referendum อันนี้ referendum ครั้งที่สองก่อน ถ้าตกลงกันไม่ได้อาจจะต้องต้องผ่านสภา referendum ครั้งที่สอง
ประชามติรอบสอง
ประชามติรอบสองตอนนี้ออกมาชัดๆว่าจะเอาแบบไหนหรือไม่ก็ถึงจุดหนึ่งยุบสภาเพราะนี่คือความเป็นไปได้
รูปแบบไหนสมมติ no deal หรือมี deal หรือจะเป็นแบบไหนก็ตามเนี่ยมันส่งผลต่อไทย
ผมคิดว่าในแง่ส่วนตัวผมนะฮะรูปแบบที่เหมาะสมที่สุดนะฮะซึ่งจะได้จากกลุ่มที่ต้องการไม่อยากจะออก กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือว่าอย่างน้อยที่สุดมีความคล่องตัวนิดๆนะครับผมคิดว่าคงจะเป็นรูปแบบสัมพันธ์แบบสหภาพ ศุลกากร นะครับแบบไอ้ single market
อ่า
แต่เป็น single market ที่ไม่ได้ เต็มร้อยเป็น single market แบบเดียวกับทางด้านนอร์เวย์ครับ
อ่าอันนี้ก็เป็นทางออกที่ดีที่สุด
ทางออกที่ดีที่สุดอย่างกรณีนอร์เวย์น่าเห็นได้ชัดมันมีข้อยกเว้นฮะอันนี้ดีก็คือเป็น single market แต่มีข้อยกเว้นเปิดโอกาสที่จะให้ประเทศพวกนี้ทำข้อตกลงได้เหมือนกับที่ นอร์เวย์เป็นส่วนหนึ่งของ เอฟ ที เอ เอฟ ที เอ เนี่ยกำลังทำข้อตกลงเขตการค้าเสรีกับไทยละ
ครับ
เพราะในกรณีนี้ผมก็คิดว่าอันนี้เป็นทางออกที่หนึ่งนะผูกพันในระดับหนึ่งแต่ก็ยังมีช่องว่างที่จะทำให้อังกฤษนะฮะสามารถที่ทำเจรจาข้อตกลง เอฟ ที เอ กับประเทศอื่นได้อันนี้ผมคิดว่าเป็นไอเดียนะฮะ
อืม
สำหรับทางด้านของอังกฤษมากกว่า
ทำไมคนไทยต้องสนใจเรื่องนี้ครับ
เพราะว่าอย่าลืมนะฮะ ยี่สิบแปด ประเทศเนี่ยมีขนาด จี ดี พี การค้าระดับเดียวกับอเมริกาเลยเพราะฉะนั้นถ้าอังกฤษมีปัญหาออกไปอังกฤษ แย่ คุณก็ฉุดเอาตัวยี่สิบเจ็ดประเทศแต่ยี่สิบเจ็ดประเทศจะแย่น้อยกว่าอังกฤษเพราะอังกฤษประเทศเดียวรับไปเลย
เต็มเต็ม
ขณะนี้คุณเห็นอัตราการเติบโตอังกฤษต่ำกว่าประเทศอื่นๆหมดแล้วแล้วถ้าเกิด Brexit เนี่ยคุณจะเห็นได้ชัดนะอัตราการเติบโตเนี่ย ติดลบนะครับเรื่องการค้าการลงทุนแม้กระทั่ง Honda เริ่มปิดโรงงานที่อังกฤษแล้ว
ใช่
นะเพราะฉะนั้นการลงทุนตอนนี้จะหยุดชะงักเรื่องของราคาอสังหาริมทรัพย์อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับยังไม่ต้องให้ถ้าเกิดออกไปนะโดเดียวมีด่านรถจะมีการจอดเนี่ยเป็นสิบ สิบ สิบกิโลเลย แค่สินค้าคงคลังของแต่ละแห่งเนี่ยก็มีปัญหาแล้วมีการเช็คพาสปอร์ต นะครับคุณลองคิดดูง่ายๆดีครับจะเกิดอะไรขึ้นไอ้ต่อใครนะพวกนักธุรกิจก็บอกขออย่าให้เกิดเลยฮะ no deal